วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
วัตถุมงคลวันนี้เนี่ยจะอธิบายก่อนคือ มันจะมีในรายกลุ่ม
อืม
ที่เราออกแบงค์โภคทรัพย์ไป
ประมูล ใช่
ในประมูลไปในราคา สามหมื่นหกพัน
สามหมื่นหกอืม
สามหมื่นหกพัน บาทจะให้ใบเดียวนะ
ใช่
สามหมื่นหกพัน บาท แล้วก็ มาออกใน
อาทิตย์ที่แล้ว
รายการ
อาทิตย์ที่แล้วที่โชว์
อาอาทิตย์ที่แล้วไป
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าพันบาท
สองหมื่นห้าสี่ใบ
ห้าพัน
อ่าสี่ใบ
ครับ
คราวนี้หลายคนถามอาจารย์แล้วมันแตกต่างยังไง
อืม
ใช่ไหมมันแตกต่างยังไง คือ ไอ้ที่ประมูลประมูลในรายกลุ่มได้คนได้ใบแรกเนี่ย
ครับ
เป็นใบที่ก้าวหน้าก้าวหลัง
อืม
แล้วก็เลขสวย
อืม
แล้วก็ลงดวงครบทั้งกลางวันกลางคืน แล้วก็โภคทรัพย์สามโลกก็คือ
อ๋อ
มนุษย์ อมนุษย์แล้วก็เทวดา
คือลงเต็มมาอาจารย์ง่ายๆ
ใช่ลงเต็มใบเลยแล้วก็ให้ดูก็ได้นี่
อืม
อันนี้คือลงเต็มใบเลย
อันนี้คือสามหมื่นหกอาจารย์
อันนี้ อันนี้คือที่สามหมื่นหก
อันนี้คือสามหมื่นหกนะ
อ่าอันนี้คือสามหมื่นหกเนี่ย
อืม
ลองอย่างนี้เลย
โอ้โหข้างหลังกันเต็มลงเต็ม
อ่าอันนี้คือสามหมื่นหก
อันนี้คือลงเต็มใช่ไหมอาจารย์
ใช่อันนี้คือลงเต็มสามหมื่นหก
ครับ
อ่าและคราวนี้ไอ้ที่เท่าไหร่
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าก็คืออยู่ในนี้นะ ให้ดูก่อนหาก่อน นี่ นี่ สองหมื่นห้า
อ๋อไม่เต็ม
นี่
มันจะไม่เต็ม
<laughs> เห็นยัง
อืม
ความแตกต่างของมันนี่สามหมื่นหกที่เขาประมูลได้แต่เขายังไม่มาเอานะ
ครับ ครับ
ยังอยู่กับเราอันนี้สองหมื่นห้า
ครับ
อ่าอันนี้สองหมื่นห้า และคราวนี้ มันมี
ในไลน์อีก
มีในไลน์กลุ่มอีก
ในไลน์อีก
ที่บอกว่าอาจารย์หนูไม่ค่อยมีเงิน
อ่ามีมีอีก
ขอราคาพิเศษหน่อย
ย่อมเยาย่อมเยา
เราก็เลยไปตามกลับมาเป็นแบงค์ที่ไม่ลงอะไรเลย แต่เสก
ไม่ลงเลยเลย
อ่าไม่ลงอะไรเลยแต่เสกก็นี่ให้เห็นแล้วนี่แบงค์ใบละประมูลในรายกลุ่ม
เจ็ดพัน
ใบละเจ็ดพันบาท
เจ็ดพันคือไม่มีคาถาอะไรเลยติดตารางอย่างเดียว
ไม่มีอะไรเลยเห็นไหม
อืม
อ่านี่คือความแตกต่างให้คนเห็นเลยว่า
อาจารย์ไม่ได้มั่วนะราคาที่
ไอ้ความ ไม่ได้มั่ว ไม่ใช่ว่าตรงนี้คือมันไม่เหมือนกัน
อ่าที่ราคาแต่ละอย่างไม่เหมือนกันอืม
อ่ามันไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนกันก็เลยเนี่ยให้ดูว่ามันไม่เหมือนกัน
อาจารย์แล้วผมถามหน่อยหนึ่งราคาไม่เหมือนกันยันไม่เหมือนกันพุทธคุณนะ
มันก็ไม่เหมือนกันนะ
ทดลองได้เหมือนกันไหม
แต่มันทดลองได้เหมือนกัน
อ่ะลองทีละใบ
อ่าลองทีละใบ
ลองจาก
เจ็ดพันก่อน
ใบ เจ็ดพันก่อน
อ่าเจ็ดพันก่อน
อ่าลองจากใบเจ็ดพันก่อน เห็นไหม
ขึ้นเลยอาจารย์
นี่ใบเจ็ดพัน
ขึ้นเร็วมาก
อ่านี่ใบเจ็ดพันนะ อันนี้ ใบ
สองหมื่นห้า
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 อ่า
ขึ้นเหมือนกันอาจารย์ ขึ้นเหมือนกันอาจารย์
ค่ะขึ้นแล้วค่ะอาจารย์
สองหมื่นห้านะ อันนี้ใบ
สามหมื่นหก
สามหมื่นหกค่ะ
สามหมื่นเนี่ยอันนี้
สามหมื่นหกพันกว่ากว่าด้วยอาจารย์กว่ากว่าเท่าไหร่จำไม่ได้ โอ้โหนี่ก็ขึ้นนี่ก็คืออาจารย์ อาจารย์มันลองได้เหมือนกันหมดแล้วพุทธคุณอาจารย์แล้วพุทธคุณอาจารย์
ทุกใบ ทุกใบ อ่า อันน่ะ แต่ถ้าเป็นใบที่ลงหน้าลงหลังเนี่ย ความความพิเศษมันก็คือถ้าเป็นใบนี้นะ
ครับ
ใบเนี่ยถ้าอยู่ในบ้านมันเรียกแบบมโหฬารมากเลย
เรียกโมโหลานเรียกเงินเนี่ยอาจารย์
เรียกเรียกเงินเรียกทองเงินทองโชคลาภแบบ มโหระทึกคึกโครมเลยใบเนี่ยไอใบสามหมื่นหกของใครได้ไปเนี่ย
อืม
มีอยู่คนเดียวเนี่ย
ใช่ในรายกลุ่ม
พี
อ่าเพ่ราะว่ามันลงขนาดนี้มันมีใบเดียว
พี่ธนากรป่ะคะพี่ธนากรวันเชียงอะค่ะ
ธนากรใช่ไหม อ่าเนี่ย เนี่ยมันมีใบนี้แล้วก็
ของพี่อังของพี่อัง
ไอ้สองหมื่นห้ามีสี่ใบใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
อ่ามีสี่ใบเมื่อ เมื่อเมื่ออาทิตย์ที่
อันที่แล้ว
อาทิตย์ที่แล้ว
แล้วอ่า
แล้วมันสองหมื่นห้ากับ
ส่วนไอ้ใบไอ้ใบเจ็ดพันนี่ เป็นที่ลงในรายกลุ่มไลน์
ลายลายเหมือนกัน
ค่ะ
อาจารย์แล้วสองหมื่นห้ากับไอ้พวกเนี้ยราคามันต่างพุทธคุณมันก็จะ
อ่า มันก็ต่างกันนะความรุนแรงคือต้องเป็นเราอ่ะถึงจะสัมผัสได้ว่ามันมันรุนแรงขนาดไหน
มัน แต่ทุกคนก็เอามาลองได้หมดใช่ไหมอาจารย์
ลองได้หมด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 
แต่ว่าพุทธคุณมันก็จะแตกต่างกันไป
ใช่มันก็จะแตกต่างกันไปที่เรียงให้ดูอีกทีอ่ะ เนี่ย
อันบนใบบนก็คือสามหมื่นหกที่มีใบเดียว
สามหมื่นหก นี่สามหมื่นหก
ค่ะ
ใบกลางก็คือสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
ที่มีสี่ใบ
อันนี้
และใบล่างก็
เจ็ดพัน
เจ็ดพัน
คือเจ็ดพันที่เราเปิดประมูลในรายกลุ่มที่อาจารย์ให้ให้เลยไม่ได้ประมูลเจ็ดพัน
ใช่ ใช่เพราะว่าเราไม่มีเวลาไปนั่งอธิบายในในรายกลุ่ม
โอ้โหเยอะเลยอาจารย์
เราก็เลยเอาเอาในรายการทีเดียวเลย
อืมอธิบายทีเดียว
อ่าอธิบายทีเดียวเลย ข้างหน้าก็ ไม่เหมือนกันด้วยนะเนี่ยข้างหน้าลง
อาจารย์แล้วผมถามนิดนึงถ้าอย่างสัก
ข้างหน้าลงก็ไม่เหมือนกัน
ถ้าอย่างไอราคาพวกเนี้ยถ้าสมมติว่า คนที่ดูในรายการแล้วอยาก
แต่แบงค์นี่ เสกโดยหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินนะ
ทั้งสามแบบ
ไม่ใช่เสกโดยอาจารย์แขกทั้งสามแบงค์
ทั้งสามแบบนี้ ทั้งสามแบงค์
ทั้งสามแบงค์นี่เสกโดยหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินนี่คือเหตุผลที่ทำไมยันถึงมีมั่งไม่มีมั่ง
แต่เสกโดยอาจารย์องค์เดียวกัน
องค์เดียวกันแต่ว่าด้วยวันเวลาในการลงยันเนี่ย
ไม่เหมือนกัน
มันมันเป็นเคสของเขาว่าวันนี้ลงได้เท่านี้วันนี้ลงได้เท่านี้ไอ้วันที่ลงได้เต็มเนี่ยก็คือวันที่ลงในวันที่เลิกใหญ่ๆส่วนไอ้ใบที่ลงได้ประมาณนี้ก็คือวันกลางๆ
อ๋อ
ส่วนไอ้ที่ประมาณนี้คือเลิกธรรมดาธรรมดาเลย
วันธรรมดาเลย ธรรมดาเลยอะ
แต่มีพุทธคุณทั้งหมด
แต่ว่ามากน้อยต่างกัน
มากน้อยต่างกัน
ความรุนแรงต่างกัน
ด้วยความรุนแรงของเลิกที่ลงด้วยเพราะฉะนั้นนี่
อืม อื ม
มันจะเป็นอะไรที่ ปัจจุบันนี้ราคาแพงนะบนสนามเนี่ยพวกเซียนใหญ่งงเลยนะว่าวัตถุมงคลลงไปสิบล้านเมื่อวันวันวันเปิดร้านเรายังลองให้พวกเซียนใหญ่ดูเลย
ถูกถูก
ใช่ค่ะ
เขาบอกเราถามตรงๆเลยว่าวัตถุมงคลองค์ไปสิบล้านลองได้แบบนี้ไหมเขาก็สายหัวทุกคนลองไม่ได้
เห็นอยู่
วันเนี่ยแต่แบงค์ผมลองได้อ่าหลวงปู่สวงเนี่ยลองได้
อืม ครับ
คราวนี้อันนี้คือของเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วกับของในไลน์กลุ่มอธิบายให้ฟังไปแล้วนะ
อ่า อ่า
คราวนี้ มันมีสมาชิกหลายคน บอกว่าอาจารย์ คือ อย่างเงี้ยแบงค์แบบเนี้ยอาจารย์ลงได้ไหมอ่าให้ให้เราเนี่ยลงได้ไหม คือเราก็เรียนมา อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ลงได้ไหมแต่ขอราคาแบบ
ครับ มิตรภาพหนูหนู
มิตรภาพ เราก็เลยเคสของมันคือถ้าเป็นแบงค์ที่ยังไม่ใช้และแบงค์ต้องเป็นแบงค์สิบถึงจะดีที่สุด
แต่อาจารย์ทำไมใบสามหมื่นกว่ามันเก่าเก่า
ยังไงนะ
คืออายุด้วยอายุอานามมันนาน
ใช่มันนานเขาพก
อืม
คือสมัยนั้นก็แบงค์ใหม่นี่แหละไปทำแต่คนได้ไปแล้วเขาไปพกแล้วเราก็ไปไล่ซื้อกลับมา
แต่ พกเก็บรักษาพกเก็บรักษาอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่แล้วเราไปไล่ซื้อกลับมา
อืม
คราวนี้เนี่ยเราก็ไปเช่า <coughs> แบงค์ใหม่มาร้อยใบ
คืออาจารย์ไปแลกมาไปซื้อมาเอาง่ายๆ
ไปซื้อมาเนี่ย
อืม
เพิ่งซื้อมาร้อยใบ
อืม
เสกแล้ว
อืม
แต่ด้วยความที่เอ่อมันเวลาลงเนี่ยมันจะต้องดูวันเวลา
อืม
อ่ามันจะต้องดูวันเวลาคราวนี้เราก็เลย <coughs> เราก็เลยลง อันนี้ <coughs> เนี่ยเราก็เลยลงซูมเห็นไหมเห็นไหม
เห็นค่ะ
เห็นครับเห็นอ่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวสูตรโอเค
อ่าเอาอันนี้กันนะเห็นนะ อ่าพลิกหน้าพลิกหลังก่อน
อ่าโอเคเห็นแล้วครับ
อันนี้อ่า เห็นไหม อ่า ลงแค่นี้แหละ ลงไม่เยอะหรอกอืม อันนี้เป็นแบงค์ แบงค์ใหม่ๆเลย
ครับ
เสกด้วยมนต์จินดามณีมหาลาภโดยคนคนเดียวเลยก็คืออาจารย์แขก
คืออาจารย์แขก
อ่าคราวนี้ พุทธคุณของแบงค์นี่ มันจะ มันจะเวอร์ไหมมันก็ไม่เวอร์นะเพราะเราทำจริงเราเป็นคนเสกเองทั้งหมด
อ่ะ ลอง
ทั้งร้อยใบ
ลอง
เรามีแค่ร้อยใบนะเดี๋ยวลองให้ดูอ่ะ เช็ดมือก่อน
ใช่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาว่ามือนี่ฮะมือเรามีอะไรไม่มีนะ
อ่า
เมื่อกี้เห็นความการขึ้นของแบงค์ของหลวงปู่สวงแล้วนะ
อ่า
อ่า ดูนะ
อันนี้ขึ้นเร็วกว่า
นี่แบงค์อาจารย์แขก
อันนี้ขึ้นเร็วกว่าขึ้นเยอะกว่าด้วย
เยอะกว่าด้วย
นี่แบงค์อาจารย์แขกนะ
อันนี้แรงกว่าเยอะกว่าด้วย
อืม
ลงก็น้อยกว่าใช่ไหมอาจารย์
ก็มันก็ไม่น้อยหรอกลงเยอะนี่นะ นี่แบงค์อาจารย์แขก
อันนี้แทบจะพับกันแล้วอาจารย์เนี่ยมันงอ
ใช่ใช่
นะ
ซะเป็นตัวยูแล้วครับ
อืม
งอมากค่ะ
ลองดูไปเรื่อยๆนะคุยไปก็อย่าไปสนใจแบงค์ อะไรโปรดิวเซอร์งงเด็
ไม่ใคร
ว่าอะไรอาจารย์ยิ่งกับหลวงปู่สวงอีกเหรอแบงค์อาจารย์
อาจารย์มันงอซะ
งงเด็อ้าวคว่ำเลยอ่า มันเด้งๆนี่แหละเดี๋ยวดูมันเดี๋ยวดูมันนะ ก็เราก็คุยคุยกันไปอย่าไปอย่าไปสนใจอะไรมันมาก คราวนี้ แบงค์อาจารย์แขกจะเป็นยังไงเนี่ย ก็ลองดูนะอันนี้คือลงโดยอาจารย์แขกแต่มีแค่ร้อยใบ
ร้อยใบ
มีแค่ร้อยใบนะเพราะเราลงลงให้แค่ร้อยใบ ลงให้แค่ร้อยใบเท่านั้น
อาจารย์ก็ขึ้น
นี่นี่คือแบงค์เรา รุนแรงแค่ไหนก็ดูกันเอานะ
ตอนนี้ตอนนี้ขึ้นเร็วขึ้นแรง
ดูดูกันแล้วนะ
เร็วมาก
รุนแรงแค่ไหนก็ดูนี่แบงค์อาจารย์แขกลงเองอะไรเองหมดนะรุนแรงแค่ไหนดูกันเอา
อันนี้ขึ้นเร็วเร็วและแรง
แทบจะพับอยู่แล้วพี่ก๊อฟ
อันนี้นี่จริงๆแล้วจะไม่ลงนะบอกอย่างที่บอกว่าวิชามนต์จินดามณีมหาลาภเราไม่เคยกลัวใคร
อาจารย์มีคน อาจารย์มีคนเขาบอกแล้วอาจารย์ระวังแบงค์บิน
ก็ก็ไม่แน่ก็เนี่ยลองวางไปมันจะบินแค่มันบินไป ก็เราบอกแล้วว่าวิชามนต์จินดามณีมหาลาภเนี่ยเราไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วเพราะว่าเราเรียนมาแบบ แน่นปึกในเรื่องการเรียกลาภรวยไม่รวยก็ดูเอาแล้วกัน <laughs> ง่ายๆ คราวนี้ หลายคนบอกอาจารย์ขอหน่อยช่วยลงแบงค์โภคทรัพย์ให้หน่อยแล้วก็ออกในราคาที่อย่าแพงมาก
มิตรภาพมิตรภาพ
เพื่อให้สมาชิกทุกคนเช่าได้แต่มีแค่ร้อยใบนะ บอกกันเลยว่ามีแค่ร้อยใบแล้วก็ ถ้าหมดเอ้ยมึงอย่าเพิ่งบินก่อนเดี๋ยวเขาตกใจกัน ถ้าหมดถ้าหมดแล้วก็ ไม่มีแล้วนะเราเราจะไม่ลงให้อีกแล้วนะ อ่าเราจะไม่ลงให้อีกแล้วนะถ้าหมดแล้วเราก็จะไม่ลงให้อีกแล้วนะ
อาจารย์มันกิ้งไปกิ้งมาแล้วพอแล้วอาจารย์
อ้าวก็เนี่ยให้เห็นเลยเนี่ยแบงค์อาจารย์แขก นะนี่คือแบงค์อาจารย์แขกเลยเสกเองทุกอย่างทำเองหมด อืม
อ่ะโปรดิวโปรดิวเซอร์งงงงมองหน้า
โปรดิวเซอร์งง
อาจารย์เขาบอกว่า
งง
อ่า
อาจารย์ยิ่งกว่าเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์อีก
เออเนี่ยใกล้แล้วใกล้จะเป็นเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์แล้ว
สุดยอดเลยอาจารย์สุดยอด
อืม
เขาบอกได้รอตัวเองเฮกตาวันเปิดร้านครับ
อ่านั่นแหละเพราะฉะนั้นของเรานี่ใครใครก็ได้นะใครก็ใช้ได้หมดนะไม่จำเป็นต้องเป็นเราทำนะใครก็ทำได้หมดอืมไม่จำเป็นต้องเป็นเราทำ อันนี้อะไรนะ
ให้ก๊อฟไปลองค่ะ
อ่าให้ก๊อฟไปลองไอ้ก๊อฟบอกไม่ลองอ่ะไอ้ก๊อฟกลัว
ไม่ไม่ไม่เป็นไร
เคยลองแล้ว
ลองลองหลายครั้งแล้วครับ
อืมนั่นแหละอันนี้แบงค์อาจารย์แขกนะอันนี้แบงค์อาจารย์คิดกลับด้านไปแล้วนี่แบงค์อาจารย์แขกคราวนี้มีร้อยใบ
ค่ะ
ลาเอ้ยเดี๋ยวก่อน
ราคาย่อมเยา
ถ้าเราเราจะลงออกในหนังสือไหม
โอ้โหออกหนังสือจะทันไหมเนี่ย
ร้อยใบไม่พอนะเอาแค่ในรายการพอนะ
ใช่ใช่ค่ะ
เออเพราะเราไม่มีเวลาไปนั่งลงให้มากกว่านี้ เราถ้างั้นในรายการวันนี้มีแบงค์โภคทรัพย์ของเราเลยนะเราประทับเราประทับตามีตังทุกใบอ่ามีแบงค์โภคทรัพย์เรา ประทับตามีตังทุกใบก็ ใบละ เท่าไหร่ เอาเอาราคาครึ่งหนึ่งของเจ็ดพันเหรอ เท่าไหร่ครึ่ง
เออ
ให้ให้ให้หนูต่อเหรอ
หนึ่ง
อาจารย์เอาครึ่งหนึ่งได้ปะล่ะ
อาจารย์อาจารย์ครึ่งหนึ่งเหรอ
อาจารย์พูดอย่างนี้โอเคสามพันห้าโอเคเอาครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งของเจ็ดพันเหรอ
เออครึ่งหนึ่ง
ในฐานะที่เป็นแบงค์อาจารย์แขกเหรอ
เออ นี่แรงอาจารย์แขก
เอาอย่างนี้แล้วกันเอาไปสามพันเลยอ่ะ
อ่า
โอ้โห
เออแต่มีแค่ร้อยใบแล้วอะไรอะไรโปรดิวเซอร์
ใจดีมาก
โปรดิวเซอร์จะเอาเขาด้วยเหรอ
ยิ้มเลย
อาจารย์เอางั้นเลยใช่ป่ะเมื่อกี้ขอสามพันยังเขินเลยอาจารย์ให้สามพันเลย
อ่า กิ้งไปกิ้งมาแล้ว
เอออาจารย์มันกิ้งอันเนี้ย
กิ้งไปกิ้งมาแล้วคราวนี้ แบงค์เรา มีร้อยใบ
ครับ
แบงค์ใครแต่ว่าขออย่างนะใครได้ไปอย่าพกไปเล่นการพนันนะ
อ้าวขอเลยใช่ไหมอาจารย์เพราะเพราะอะไรอาจารย์
เออขอเลย มึงกินเขาหมดแหละ
เอาอาจารย์พูดงี้
แต่ว่าอย่าแต่อย่าเอาไปเล่นการพนันเลย
เขาก็โพกกันเลย
เพราะว่ามันเป็นการ ถ้าจะเล่นการพนันเอาตะกรุดบุญกยักษ์ดีกว่า แต่ถ้าเอาแบงค์เราไปเล่นการพนัน
อืม
มันจะกินกันแบบหน้าเลือดมากเลย
อาจารย์พี่สุจินต์บอกขอบคุณค่ะ
อะไรขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เอาใช่ไหมสุจินไม่เอาใช่ไหมโอเคตัดสุจินเอาไปหนึ่งคนสุจินไม่เอา
พี่สุจินต์พี่สุจินต์ตอบมาเลยขอบคุณค่ะ
ฮะ อ่าฟัดต่อก็ได้เดี๋ยวไปกิ้งไปกิ้งมา
พี่จินวี พีหนูนะ
นี่เราให้ดูเงี้ยเราให้ดูตลอดเลยอ่ะเดี๋ยวตั้งตั้งให้ตรงๆ ก็ใครที่ ทักะหนึ่งร้อยนะ
อาจารย์ผมถามนิดนึงอย่างนี้ผมผมพูดแทนคนอื่นเลยถ้าอย่างนี้สามพันที่อาจารย์เปิดราคาสามพันถูกกว่าแบงค์ของหลวงปู่สวงแต่มัน
อ่า แต่หลวงปู่สวงเรามีลงในหนังสือนะ แต่เราลงบอกเพื่อให้ทุกคนเนี่ยรู้ว่าแบงค์โภคทรัพย์หลวงปู่สวงเป็นไง
แต่พุทธคุณมันต่างกันขนาดไหนอาจารย์ผมผมพูดถามอาจารย์ตรงๆเลย
ไม่ต่างอ่ะ
ไม่ต่างกันก็เราก็เอาของถูกได้ถูกที่ของ
ไม่ต่างอ่ะ แต่แต่ถ้าเล่นเป็นบรรทัดฐานก็ต้องหลวงปู่สวงก่อนนะตอนเนี้ย
คราวนี้ อ๋อคือแล้วแต่คนเช่าไปจะเอายังไง
อ่า ใช่แต่ถ้าจะหวังแค่พึ่งพุทธคุณอย่างเดียวก็เนี่ยเห็นอยู่เนี่ย
ก็อย่างนี้แต่ถ้าต้องการหวังไอ้พุทธอ่าไว้
อืม อันนี้มีตามีตัง เราประทับตามีตังไว้ทุกแบงค์ทุกใบนะ
แล้วอาจารย์อาจารย์อย่างนี้ทุกใบเหมือนกัน
ฮะ
อาจารย์อย่างนี้ทุกใบเหมือนกัน
จานทุกใบ อืม จานทุกใบ
อืม
เราจะจานทุกใบเลย
อาจารย์พิสุจินต์บอกได้ไงอ่ะ
เบียร์บอกอยากได้ค่ะอาจารย์
สุจินไม่เอาใช่ไหม
พี่สุจินต์บอกได้ไง
ได้ไง
ได้ไงก็คือไม่ต้องเอาใช่ไหม
เบียร์บอกอยากได้อย่างนี้ถ้าเราลง
อ่า
ลงเพจปุ๊บสามารถจองได้เลยไหมอาจารย์
อาจารย์ต้องไม่ตามกฎก็คือวันออกอากาศเท่านั้น
วันออกอากาศอืม
วันออกอากาศที่อาจารย์บอกไม่งั้นเดี๋ยวคนที่ไม่ได้ดูก็เสียเปรียบไปเลยเพราะว่ามีร้อยใบหายแน่นอนอาจารย์เรียบร้อยใช่ก็คือ
วันออกอากาศ ใช่ ไม่พอ
อาจารย์เขาถามว่าพกได้ตลอดเวลาเลยไหม
พกได้ตลอดเวลา
เล่นหุ้นก็พกได้ใช่ไหมอาจารย์เวลาเล่นหุ้นเนี่ย
ก็พกเอาไว้ก็เรียกเงินอ่ะ
เรียกเงินอย่างเดียวคือคือ
เรียกเงินตลอดเวลา
ใครเจ้าของร้านขายของอะไรก็วางไว้มันก็เรียกเงินเข้ามาตลอดเวลาอย่างนี้
เรียกตลอดเวลา
อืม
ปึ้งเนี่ยทั้งปึ้งเนี่ยเสกแล้ว แต่ยังลงลงยันไม่หมด ยังลงยันไม่หมด คราวนี้เนี่ยมันจะเป็นวันพรุ่งนี้พฤหัส
ครับ
เราจะลงทั้งหมดเนี่ยหนึ่งวันเต็มๆใช่ลงเต็มๆเลย
คือวันครูอาจารย์จะลงให้หมดเลย
อันนี้อันนี้เป็นแบงค์ที่เราเสกแล้วเหมือนกัน
แต่ยังไม่ลง
แต่ประทับตาไว้แต่ยังไม่ลง แต่ที่ลงเนี่ย อันนี้ลงสดๆเลย
อาจารย์ผมถามนิดนึง
ก่อนจะออกรายการนี่ลงให้คนที่ดูสดๆเลย
อาจารย์ผมถามนิดนึงอย่างที่อาจารย์เสกแล้ว มันต้องลงอีกไหมมันถึงจะขึ้น
ลงทุกใบ
ไม่ตอนที่อาจารย์เสกตอนนี้ใบอื่นเนี่ยที่ยังไม่ลงเนี่ยมันจะขึ้นไหม
ขึ้นก็เสกแล้ว แต่ว่ามันจะเรียกเงินไม่เท่าไหร่หรอกเราต้องกำกับเข้าไป
อ๋อ อ๋อ มันต้องมีกำกับด้วยอ๋อโอเค
ใช่ ไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้นี่ยังไม่ได้ลง เนี่ยยังไม่ได้ลง
แต่เสกไว้หมดแล้ว
แต่เสกพร้อมกันทีเดียว
อืมเมื่อกี้เห็นอาจารย์ถืออยู่
คือเคสของมันคือต้องเสกทั้งปึกก่อน
อืม
แล้วถึงค่อยมาลงทีละใบ
สามารถเช่าบูชาได้ที่ ไลน์ แอดมันตระสยาม หรือช่องทาง เฟซบุ๊ก รายการมันตระสยาม ตามที่อยู่ด้านล่างนะคะ หมวยยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ
หมวยคอนเฟิร์มเลยค่ะ